สถานการณ์เกาหลีตอนนี้ เป็นยังไงบ้าง มันยังเป็นตามาเฮ็ดงานอยู่บ่ว่าซั่นมีคนถามผมมานะครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สนวนาสาทุกคนทุกท่านนะครับ ก็มีคนถามผมมาว่า เกาหลีตอนนี้เนี่ยที่มัน มีเรื่องมีเล่าวนะมันยังเป็นตามาอยู่บ่ที่เขาเจ้าถามผมเนาะครับเนาะ สำหรับผมแล้วผมก็ว่ามันยังเป็นตามาอยู่นะครับ เอากินเขาคือบ่เอาซ้อนมานำล่ะบัดนี้ โอ๊ย ลืมช้อนนะครับ มันก็เป็นตามาคือเก่าหั่นละ ที่มันได้รับผลกระทบเต็มๆก็คือเรื่องของเหรียญเงินนั่นแหละ เรื่องอื่นเฮาก็บ่ได้รับผลกระทบอิหยังดอกส่วนเฮาเป็นคนงานเฮาเป็นแรงงานเฮาก็บ่ไปยุ่งไปเกี่ยวอิหยังในเรื่องภายในของเพิ่นนะครับ แต่ที่มาเว้าก็คือเว้าเรื่องว่าเหรียญเงินนี่แหละมันบ่ค่อยดีปานใดนะครับแต่ว่าก็ ถึงแม้ว่าจะขี้ร้ายกว่านี้ผมก็อยู่คือเก่าหั่นล่ะครับพี่น้องครับ สำหรับน้องๆผู้ใดที่ได้สัญญาจ้างแล้วมีโอกาสมาก็มานะครับ นะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นผมว่ามันบ่มีหยังขี้ร้ายเสมอไปนะครับ นะมันก็คือว่านั่นล่ะมันก็เปลี่ยนกันทั่วโลกสำหรับเหรียญเงินตอนนี้นะครับพี่น้องเนาะ บ่ได้ว่ากันหลายประเทศหลายคนที่เพิ่นมาคอมเมนต์ผมก็ได้ เพิ่นก็ว่าเป็นคือกันล่ะว่าซั่น แต่ว่าเกาหลีก็คือว่าล่ะมันมันมามีนี่ล่ะที่วันที่สามที่เขาเจ้าประกาศนั้นมาน่ะล่ะมันก็เลย แบบลงแบบหวบหาบเลยจังซี่นะเนาะครับบางคนเขาเจ้าว่า นักก็นี่ก็เคยเจอมาแล้ว ปักสี่สิบสาม สี่สิบสี่วอนต่อหนึ่งบาทก็เจอมาแล้วว่าซั่น ผมก็บ่เคยพอแล้วในสิบเอ็ดปีผมก็มาเพิ่งเจอในละสี่สิบสอง สี่สิบสองเกือบสี่สิบสามวอนต่อหนึ่งบาทเนี่ยผมก็เพิ่งพอนะครับ ล้านละ สองหมื่นสามพัน เนี่ยก็เออผมก็ โอ้ผมก็ว่าผมพึ่งเขียนล่ะขั้นจำบ่ผิดนะครับ ไม่กินเขาได้มื้อนี้ ต้มไข่บื้อ ลวกผักกาดหินนะครับพี่น้องบื้อ ข้าเจ้าการันตีมาแล้วว่ากินได้นะครับว่าซั่น แก้วบองย่ายซ่าครับพี่น้องบักย่างเสียบเลยนี่บื้อ ผักกาดหินกับแก้วบอง อืม จับอยู่ไฟแม่เออ อืม คนพึ่งมาไหม แต่ว่าโอ้ยผมกับพึ่งมาอืม เป็นหนี้เป็นสินมา มากับมาเจอเด็ดเงินแบบนี้อืมพวกคนกับว่า กำลังจะไปบางคนกับว่าลูกกำลังจะไปแฟนกำลังจะไป มันเป็นตะไปอยู่บ่ เป็นตะครับพี่น้องมาลวด อืมมันสิเป็นหยังมันก็เป็นซั่นล่ะจังไดมันก็ไข่กว่าบ้านเฮา ค่าแรงเขามาเริ่มต้นที่ อ่าสองล้านวอนนี่แหละมันก็ บ่หลุดดอก สี่หมื่น กว่าบาทเฮาก็ได้อยู่ดอก อืมผมหาอยู่บ้านเฮาผมบ่ได้ดอกซำนี้นะครับ อืมมันเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นมันก็เคยแย่อยู่มันก็มันก็ดีขึ้นมาอยู่จังซี่นะ เพราะฉะนั้นเขาบ่ต้องไปตกใจเด้อพี่น้องเด้อ มีโอกาสมากกับมาโลด บางคนว่าคันเหรียญเงินเกาหลีบ่ดีอ่ะคือสิไปอิสราเอลอันนี้ก็สุดแท้แต่นะครับพี่น้องอืม เพราะว่าผู้ชายเฮาบางทีมันมีโอกาสเลือกหลายกว่าผู้หญิงอยู่แล้ว น่าจะไปอิสราเอลก็ได้หรืออยากมาเกาหลีก็ได้เหรียญเงินอิสราเอลก็ ได้ยินว่ากำลังจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าก็พิจารณาเอาผม ผมบ่ขอ วิจารณ์หรือคอมเมนต์อย่างหลายนะครับ อืม โอ้ อากาศหินพี่น้องเอ้ย แย่ว่าสิไปเก็บมากันสม คือเป็นสีหนาวๆ <laughs> ใกล้ฮอดมื้อสิไปหายาตุกันก็สิไปเก็บอีกครับพี่น้อง สิเอาไปให้ยาตุคัน เกี่ยวบ่องย่ายซ่าพี่น้องเอ้ยเอาอย่างแซ่บเลย โอ้ ผักกาดหิน เขาจะว่าขั้นสวมแซ่บแซ่บอีดีนะยาตัวเราขั้นอยู่ มันน่ะ ผมผมบ่มั่นใจเนาะทุเทียเมียเบิ่งน้ำเนาะ อืม ผมก็กินสองเทียแล้วบ่เป็นหยังดอก โอ้ยแซ่บบ่ครับ เพื่อนสิมาก็มาครับเกาหลีเนี่ย ยังเป็นตามาคือเก่าน่ะ บ้านเฮาหาใช้ได้เนาะเดือนละสองสามหมื่นสี่หมื่น บ่จบปริญญา สำหรับผม ผมบ่มีปัญญาหรอก แต่ผู้เพิ่นหาได้หลายกว่านี้ก็มีบ่ได้ว่ากันนะผมบ่ได้หมายถึงคนอื่นเด้อ แล้วผมผมบ่มีปัญญาหรอกสิหาเงินได้ส่ำเกาหลีหรอก คนปึกๆคือผมบ่ได้ร่ำได้เรียนคือผมเนี่ย ผมว่าผมเกาหลีนี่ละ โอ้ ส่วนสดก็บ่คือคุยเอาเนาะ ข้าวเจ้าเกาหลีมันปั่นได้พุ่นเด้อ คุยแก้วยาซ่ากันเด้อแซ่บเหรอ ต้มไข่กับพ่อประกอบเนี่ย กินหยังก็เป็นตาแซ่บผู้ใดก็ว่า เอาบ่ผู้ใหญ่นำเขา <laughs> จำนี่เนาะ อืม โอ้ยของจับไปเพียงเลย เอา ไปอยากมากับบ้า เกาหลี ยังเป็นแต่มาอยู่ดอกบ่ขี้ไล่ปานนั้นดอก เดือดเงินมันก็มีขึ้นมีลง เป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ น้ำสิกินข้าวแล้วบัดนี้ ค่ำแล้วอาบน้ำอาบในถ้ามีน้ำมีในแล้วเด้ แต่เราคนที่ตัดสินใจว่าจะมาหรือบ่มากอะ สำหรับผมผมว่ามันเป็นแต่มาอยู่ นะครับถ้าพูดได้ว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์ได้ครับกดไลค์กดแชร์ให้สนองได้ครับเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้ผักกาดหินกับเจียวบองย่าซ่าแซ่บตัว